ราศีกันย์ เดือนนี้ชะตาท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ดาวดีเปิด โชคเงินเปิด แต่มีบางอย่างต้องระวังเป็นพิเศษ เดี๋ยวผม Keng มูเตลู จะเล่าให้ฟังแบบไม่มีกั๊กครับ ลัคนาราศีกันย์เดือนนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่หลายอย่างดีขึ้นแบบจับต้องได้เลยนะครับ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธ ตอนนี้โคจรถอยหลังอยู่ทำให้บางทีหงุดหงิดง่าย ตัดสินใจเร็วเกินไป หรือขี้โมโหแบบงงๆ แต่ข่าวดีคือ ดาวศุกร์ดาวการเงิน ยืนหนึ่งทับลัคนาเลยครับ นี่คือสัญญาณชัดมากว่า ท่านหาเงินง่ายขึ้น ได้เงินเร็วขึ้น แล้วดวงแบบนี้จะอยู่ยาวอีกประมาณ 2 เดือนเต็มๆ ดาวพฤหัสยังให้ลาภ ให้โอกาส ให้คนดีๆเข้ามาช่วย แม้มีปัญหาก็ข้ามผ่านได้ครับ สรุปง่ายๆคือ ดวงการเงินดี ดวงโอกาสเปิด แต่ใจต้องนิ่ง เพราะช่วงดาวพุธถอยนี่แหละ ต้องระวังเรื่องใช้อารมณ์นำเหตุผลครับ เดือนนี้เงินเข้าดีมากครับ เพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรการเงิน เรียกว่าหาเงินง่าย เงินเข้าแทบทุกทาง แต่มีข้อแม้เล็กๆครับ ขยันเท่ากับได้เยอะ ขี้เกียจเท่ากับได้เท่าที่ทำ เพราะดาวพุธถอยมันจะทำให้ท่านรู้สึก พอแล้วมั้ง แต่โอกาสดีจริง ๆ นะครับ อย่าปล่อยให้หลุดมือ ช่วงดีสุดของเงิน 4 พฤศจิกายน ถึง 28 พฤศจิกายน เจรจาเรื่องเงิน ย้ายงาน คุยดีล ซื้อของราคาแพง จัดเลยครับ มีลุ้นโชคแบบไม่คาดคิดด้วยครับ อาจถูกสลาก ได้ของมีค่าจากคนรัก หรือมีคนเปย์แบบฟ้าประทาน ช่วงห้ามซื้อของ 12 พฤศจิกายน บ่ายโมง ถึง 20 พฤศจิกายน 5 โมงเย็น ของจะไม่ตรงปกครับ สุขภาพเดือนนี้ไม่ถึงขั้นหนักครับ แต่ต้องระวังการอ่านผิด ตัดสินใจผิด ดาวพุธถอย อาจหลงทาง ขับรถผิดเส้น หรือเหม่อจนโดนรถตัดหน้าได้ แนะนำเลยครับ ขับรถต้องโฟกัส อย่าเล่นมือถือเด็ดขาด หลังวันที่ 9 ระวังภูมิแพ้อากาศเปลี่ยน หลังวันที่ 17 มีเกณฑ์เจ็บตัวเล็กๆ ของมีคม มีดบาด หรือผ่าตัดเล็กๆ ครับ งานของราศีกันย์เดือนนี้ จะเป็นงานแบบไม่มั่นคง แต่เป็นงานใหญ่ งานระยะสั้น งานโปรเจกต์ งานทดลอง งานรักษาการ แต่เป็นงานดัง งานใหญ่ เก็บโปรไฟล์ได้แบบชัดเจนมาก โอกาสทองคือวันที่ 1 ถึง 4 พฤศจิกายน งานดี เงินดี ผลงานเด่น รองลงมา 4 ถึง 12 พฤศจิกายน หลังวันที่ 12 ระวังโดนเอาเปรียบ งานไม่ตรงปก ช่วงห้ามเปลี่ยนงานและลงทุน วันที่ 4 เที่ยงถึงวันที่ 6 บ่าย 2 โมง วันที่ 12 เที่ยงคืนถึงวันที่ 15 6 โมงเย็น วันที่ 22 บ่าย 2 ถึงวันที่ 24 เที่ยงคืน แต่โดยรวมท่านทำงานใหญ่ได้และสำเร็จเกินคาดครับ ดาวเสาร์ไม่เล็งแล้ว แรงประทะหมดไปเยอะครับ เดินหน้าได้เต็มที่เลยครับ ความรักเดือนนี้ คนโสดเนื้อหอมมากครับ เข้ามาหลายคน เข้ามาพร้อมผลประโยชน์ บางคนฐานะดี บางคนช่วยงานได้ บางคนเปย์ช่วงดีสุดของความรักคือ 2 พฤศจิกายน 8 โมงเช้า ถึง 4 พฤศจิกายนเที่ยง เจอแล้วไปไกล คบนาน ช่วงวันที่ 10 ถึง 12 ก็เป็นอีกช่วงที่ความรักสดใส แต่ข้อเสีย ท่านจะเลือกเยอะ และเจ้าชู้นิดนึง ระวังความลับแตกครับ คนมีคู่ แฟนได้เลื่อนขั้น มีเกณฑ์ได้เงิน แต่จะมีปัญหาเวลาน้อย งอนง่าย หึงง่าย ไม่มีเกณฑ์เลิก แต่มือที่ 3 จะเกิดจากฝั่งกันมากกว่า ต้องระวังตัวหน่อยครับ และถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยใจ เหนื่อยงาน เหนื่อยเงิน ผมแนะนำครับ ให้เสริมมงคลง่ายๆทุกวันครับ 1. สีผึ้งอสุรินทราหูสุริยันจันทรา มงคลเมตตามหานิยมทำให้พูดแล้วมีเสน่ห์ เจรจาราบรื่น ค้าขายคล่อง ดึงดูดคนรัก คนช่วย คนอุปถัมภ์ทุกวันเราต้องใช้ปาก ให้พลังวาจานำพาโชคครับ 2. เหรียญเทพพระราหูทรงครุฑสร้างเพื่อเปิดดวง แก้ร้ายเป็นดี เรียกโชคลาภบารมี เปลี่ยนชะตาให้ดีขึ้นแบบจับต้องได้ ใครอยากเสริมแบบจัดเต็ม กดดูรายละเอียดในโชว์เคสได้เลยครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ กันย์เป็นหนึ่งในราศีที่ดวงเปิดมากที่สุดครับ เงินดี งานเด่น โชคเข้า รักหวาน ขอให้ทุกอย่างที่หวังสำเร็จสมใจนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้า Keng มูเตลู ขอให้ทุกท่าน ปังทุกลมหายใจครับ